สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยนชื่อของเราเท่ๆนะครับแบบนี้นะครับอ่าเป็นตัวอักษรแบบนี้เท่ๆกันเลย วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด Discord ของเพื่อนๆและล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม จากนั้นให้ไปกดที่ปุ่มฟันเฟืองทางด้านล่างตรงนี้นะครับชึบ อ่าและให้ไปที่เมนูบัญชีของฉันนะครับ ปกติมันจะเข้ามาปุ๊บมันจะอยู่ที่เมนูนี้อยู่แล้วนะ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ผมไฮไลท์สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ ตรงชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ทางด้านหลังเขาจะมีปุ่มแก้ไขให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย และในหน้านี้ให้เพื่อนๆปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้ไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับผม จะเข้าจาก Google Chrome หรือว่าจาก ไอ อี ก็ได้นะครับ หรือ Firefox ก็ได้ เปิดมาที่เว็บนี้ครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะ Copy Link เนี่ยไว้ให้ทางใต้คลิป เพื่อนๆก็กดที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาได้เลยนะ ผมจะแปะไว้ให้ทั้งหมด สาม เว็บนะครับ จะมีเว็บตัวอักษรพิเศษตรงนี้นะครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ แล้วก็เว็บสัญลักษณ์นะครับ อ่ะ แบบนี้ อีกอันนึงเป็น Get Emoji ตรงนี้ครับผม เพื่อที่จะได้มีตัวเลือกเยอะนะครับ ว่าเราจะแต่งชื่อของเรายังไงนะครับ อ่ะ หลักๆเลยก็น่าจะเป็นที่เว็บตัวอักษรพิเศษนะครับ เขาจะมีเทมเพลตแบบนี้ครับ แบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ ให้เราสามารถ Copy มาใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวในตัวอย่างเนี่ยผมจะลอง Copy เป็นตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ไปแล้วกันครับผม ให้เราคลิกลงไปนะครับ เขาจะขึ้นคัดลอกนะครับ แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็กลับไปที่หน้า Discord ได้เลย จากนั้นในส่วนของชื่อผู้ใช้ตรงนี้ให้กดลบไปครับผม แล้วก็กด คอนโทรล วี ครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการแทรกชื่อตรงกลาง เราก็เอาเมาส์ไปอยู่ที่ตรงกลางนะครับ ชึบ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลย อ่ะ แบบนี้นะครับ ในส่วนที่เหลือมันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้าง เพื่อนๆก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็จะมีตัวอักษรพิเศษบางตัวนะครับ ที่ทาง Discord เขาไม่อนุญาตให้ใช้นะครับ เราก็ต้องมาลบตัวพวกนั้นออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มหน้าตาแบบนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็ให้เราก๊อปมาเลย แล้วก็กดวางแบบนี้ ชึบชึบ เมื่อเราแต่งชื่อที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ช่องรหัสผ่านปัจจุบันทางด้านล่างนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านปัจจุบันของเราลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่ปุ่มเสร็จสิ้น สำหรับใครที่เปลี่ยนได้ปกตินะครับ เมื่อเรากลับมาดูชื่อของเรานะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนชื่อเฉพาะกลุ่มไหนนะครับ ให้เราไปคลิกขวาที่ชื่อตรงนั้นครับผม ที่อยู่ทางด้านขวาตรงรายชื่อคนนะครับ ชึบ แล้วก็กดไปที่แก้ไขโปรไฟล์เซิร์ฟเวอร์ครับผม จากนั้นในช่องชื่อเล่นตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆก๊อปชื่อที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนมาได้เลย อ่ะ ในตัวอย่างผมจะเอาเป็นชื่อนี้นะ แบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็กดไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือปุ่มสีเขียวทางด้านล่าง อ่าถ้าเกิดชื่อเรานะครับ หรือว่าตัวอักษรที่เราก๊อปมาเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดนะครับ เขาก็จะไม่ขึ้น Error อะไรนะครับ แล้วเราก็กดปิดไปได้เลย แล้วลองมาดูนะครับ ชื่อของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่าทางด้านขวาตรงนี้นะ หรือจะลองพิมพ์ดูก็ได้ครับผม ก็จะเห็นว่าชื่อของเราได้ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ